สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนเพจแฟน ในช่อง YouTube หรือคนที่กดติดตามมานะครับ สวัสดีนะครับ เทปนี้ก็ผมนำสมเด็จบางพรมนะครับพิมพ์เส้นด้ายครับ ว่าเนื้อนวลเนื้อนุ่มขนาดไหนนะครับ ก็สวัสดีชาว ผู้พี่ที่กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมานำมาให้ดูนะครับ ท่านไหนที่ ดูแล้วมี เรียกว่ามีความรู้นะครับ หรือว่าได้ความรู้นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง TK พระเครื่องคนไทยด้วยนะครับ ฝาก กดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์พระสวยถูกใจกดไลค์ครับนะถ้าได้ความรู้ดีๆ พี่กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ นำพระสมเด็จบางพรมมาให้ชมกัน แบบเพลินๆวันนี้ก็มีหลายองค์ครับนะเราเปรียบเทียบดูได้ครับ นะพระมันมีดีกรีอยู่แล้วนะครับ สำหรับองค์นี้ เนื้อได้ ฟินๆเลยพระเปิดเนื้อนะครับ ต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ ไม่ได้นวด พระใดๆทั้งสิ้นครับ แค่เปิดเนื้อพระนะครับ ให้เห็นเนื้อจริงเท่านั้นเองนะครับ เพื่อ ได้ไม่พลาดในการศึกษาและ เรียนรู้นะครับ มาเรามาดูกันครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ อันนี้ให้ดูหนึ่งองค์ก่อน พิมพ์ชาวสลีปนะครับ ไม่ได้เปิดเนื้อครับ ดูความมัน เนื้อจริงดีกว่าครับ เนื้อจริงมันก็จะเข้าใจง่ายครับเห็นไหมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่เนื้อจริงครับ ไม่เก๊ครับ พิมพ์ใหญ่บางพรมครับนี่ครับ สวยปิ้งเลยครับกูอีกมีครับ นี่ความมันก็ผมเพิ่งทาวสลีตะกี้ครับ เก็บเนื้อ มาเบานี่รอยปรินี่คือลายธรรมชาติเห็นชัดเจนเลย ผ่านเลยนะครับนี่ครับดูแคลไซต์ครับเห็นไหมครับนี่ครับ ค่าบางๆครับวันนี้วันไหน ให้ดูนี้ก่อนครับ จำลึกครับเห็นไหมขอบนี้ครับนี่ขอบกระจกเห็นไหมครับ ขอบเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับนี่โค้งไหมครับ จะมีส่วนเกินเห็นไหมครับจะมีเนื้อเกินเล็กน้อย ฝั่งนี้ไม่มี เขาตัดค่อนข้างชิดนะครับส่วนใหญ่พระดีๆเขาจะตัดชิดนะครับ ติดขอบบังคับ พิมพ์นะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ยังไม่กระดกนะเห็นไหม อย่างสมอ ซอฟลงไปเนาะ เหมือนกันเส้นด้ายจะดูยากนิดนึงแต่มีเนื้อเกินครับก็มีครับ มีเส้นบังคับพิมพ์นี่ครับเห็นไหมไม่มีรอยปิ้นเห็นไหมครับปิ้นด้านหลัง ไป นะครับ นี่แคลไซต์ล้วนๆเลยครับมีความเก่าล้วนๆดูง่ายสำหรับพิมพ์เส้นด้ายตรงนี้ครับ ด้านหลังครับ นะร่วมกันศึกษาครับใช่ก็บอกใช่ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่เนาะเอาให้มันชัดเจนตรงไปตรงมาพี่นะไม่ต้องมาพิมพ์ทิ้งไว้แบบเละเทะนะครับ <coughs> นะบางคนไม่มีตัวตนก็คนแฮชแท็กมาก็มั่วเหมือนกันก็มี กินง่ายๆเลยนิ่มๆสนอฟสนอฟสมอฟสมอฟนี่ หล่อนะครับวันนี้สวยเลยเส้นด้ายครับ กูเก่าครับวันนี้นะเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งองค์ นะครับ องค์นี้เนื้อขาวตัวเลย เปิดด้านเนื้อมาครับองค์ตะกี้ไม่ได้เปิดเนื้อนะ นี่เลย ดูเนื้อก่อนครับแข็งไม่แข็งเนาะ นะ แข็งเป๊ะ เสียงลั่นๆเลยผมให้ครับ นี่ครับลงมันหนึบเลยครับนะ ไม่กดเม็ดอีกจะมีอยู่แล้วครับเรื่องปกติ ก็จะมีขอบปิ้นๆอยู่นิดนึงครับ พระท่านสมเด็จโต ตรงเนี้ยที่เขาบอกขอบปิ้นๆเนี่ยตัวนี้มันเป็น master ครับเนี่ยเป็นซุ้มที่แบบ ไว้ขีดเส้นมันเป็นกรอบกระจกนะครับนะเห็นไหม ก็เลยดูตั้งขึ้นตรงนี้มันกดย้ำลงไปเนาะด้วยความลึก นะครับตะแคงดูครับนะฮะสลบลงมาครับเป๊ะเลยครับ เนาะดูสวยมากครับตรงนี้นะ เนื้อแบบนี้ไม่ต้องพูดถึง ชัดเจนนะครับ ดูง่ายครับนะ ผมรักสมเด็จเส้นด้ายเยอะครับผม พิมพ์ใหญ่ก็มีครับแล้วแต่ผมก็แฝงพิมพ์ใหญ่อยู่เหมือนกัน สวยไหมสวยนะ ดูความหนานิดนึง บางๆก็กดลึกเหมือนกันนะ ครับ สวยไหมครับรอนะ จุดลักษณะมีหลายอย่างครับผมเน้นได้เลยครับเส้นด้ายเลยนะผมให้พี่เน้นตรงนี้ครับหลักๆนี่คือจุดตายของผมเลยนะ ก็เป็นเปงครับนะครับแล้วตรงนี้ต้องซอฟลงไงครับตั้งขึ้นมาไม่ได้ครับ ขอบกระจกยังตั้งขึ้นมานิดเดียวเองครับจะเหนือขอบกระจกไม่ได้ครับ งั้นจะเป็นบล็อกเก้แล้วนะครับนี่ครับ มีเป่งเล็กในคำนี้ครับ แทงลงไปพี่จะรู้ว่ามันลาดลงไปนะ ฝั่งนี้ก็งัดขึ้นมาปุ๊บใช่ไหม นี่กวางข้าวกวางข้าวกวางข้าวนะครับเซาะยังไงก็ได้ครับบางทีก็เซาะดีบเอาได้เนาะ นะดูขอบครับไม่มีปิ้นนะ นี่ทันสมเด็จโตนะครับ นี่ครับขอบด้านหน้าไม่ได้ปิ้นครับเป็นเส้นบังคับพิมพ์ทั้งหมดนะครับ ผมว่าดูไม่ผิดหรอกนะครับใครที่ชอบก็บอกกันไปได้นะจ๊ะ สวยปิ้งเลยครับ คลิปนี้ก็มีมาให้ดูยาวๆแบบนี้แล้วนะครับนิดนึง ดูสององค์ครับใกล้เคียงมาก อันนี้พิมพ์ใหญ่ครับนี่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เนื้อวัดระฆังครับหนึบมากนะวันนี้นะมีหลักล้านนะครับ นี่นะแบบนี้ก็หลักล้านแล้วนะครับนี่ฟังเสียงได้ครับ นะครับ เจ๋งเป้ง นี่มันหลุดออกมาจากหน้าบ้านครับ ต้องเก็บมา นะครับเนื้อเน่ามีลาเลย บางคนทำงานทั้งปีก็ซื้อรถไม่ได้เลย ไหมแล้วก็ต้องค่อยๆเก็บกันไว้นะครับ ให้ความเข้าใจเนาะมีอะไรชี้แนะก็เชิญได้ครับคอมเมนต์ไว้ได้นะครับหรือว่า ติดต่อบ้านฟ้าก็ได้ครับหน้าเพจก็ได้หรือว่า ส่วนตัวแล้วพี่อยากรู้ข้อมูลแบบไหน สอบถามทักเข้ามาพิมพ์ไว้ใต้โพสต์นี้ก็ได้ครับเดี๋ยวผมเข้าไปตอบให้ได้นะครับ ก็ การมากินก็จะดีขึ้นนะครับวันหนึ่งก็ทำบุญสร้างกุศลไว้เยอะครับนะสิ่งเดียวที่เราขาดคือบุญ นะครับ เดี๋ยวให้ดูสวยๆอีกหนึ่งองค์ดีกว่า ความสวยความเจ็บความเจ็บปวดพระมีหลักล้านก็มีครับ นี่จะเป็นเนื้อตุ๊บตับ อันแซมจะล้างยากนิดหนึ่งนี่ล้างเสร็จแล้วนะ ถ้าพี่มาดูตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับเรียบร้อยไปแล้วหายไปแล้วนี่ครับ นะผมจะเรียนไปให้กันครับแค่กล่อง นี่ไงนี่ไงนี่ไงผมเอง แกใส่ดีครับปึ๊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 บ สวยไหมครับนี่ครับเนื้อจริงครับ 100% ครับแบบนี้นะ มีที่เด็ดหน้าเอาไว้ทำคลิปหน้าก็ได้เนาะ เดี๋ยวพี่จะได้กดติดตามกันแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับฝากกด Subscribe ด้วยนะครับถ้าชอบอยากดูพระสวยๆดูไว้เป็นวิทยาทานหรือว่านำความรู้ไปใช้ ในชีวิตประจำวันหรือใช้ค้นหาพระก็เข้ามาได้ครับแนะนำผมจะแนะนำให้ได้นะครับให้ดูเกินๆก่อนสวยไหมล่ะใครอยากดูนี่ครับ ใครอยากดูเกศโบตูตรงนี้สวยๆจะจัดนี่นะ ให้กดไลค์ไว้ครับนะกดไลค์กดติดตามไว้ครับนะครับขอบพระคุณมากครับเดี๋ยวผมจะได้เข้ามาดูว่าคลิปนี้มันมีไลค์กี่ไลค์เยอะไหมถ้าเยอะปุ๊บผมก็จะ มาบดให้ดูให้ชิมกันครับนะ ขอบคุณครับ